ราชินี
สบายดี สวัสดีครับมาเจอที่เรือนะครับ
ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด ท่าเตียน
ไป
และรถไฟฟ้า MRT สาย
ชมเลยครับ
Next Pier
ตอนนี้บาร์ปีเตอร์อยู่ดาดฟ้าเรือนะครับผมล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชม
ราชินี วัดโพธิ์ or Temple of Chinese
ว้าว เห็นบ่ ตอนนี้ก็มีเสียงลมนะครับผม เสียงดังก็ขออภัยนำเด้อครับ
ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ไอ
ราชินี ราชินี
ชาวจีนหรือเปล่านะครับ
Stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะ Please step out on the pier.
วัดอรุณนะครับผม ตอนนี้เต็มไปด้วยนักเที่ยวชาวต่างชาตินะโอ้โหอะไรเยอะๆขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม อ๋อ ถ่ายรูปกันนะครับผมยกใหญ่เลยนะครับผม นี่เห็นบ่ทุกคน ฝากเป็นกำลังใจกับบาร์ปีเตอร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเนาะการมาสนับสนุนให้บาร์ปีเตอร์ก็คือ บ่กดข้ามโฆษณาให้บาร์ปีเตอร์นะครับผมที่ได้ ตอนนี้กำลัง ถึงสะพานพุทธนะครับผมกำลังจะรอสะพานพุทธนะครับ ว้าวคนบนดาดฟ้าเรือเต็มไปด้วยสาวต่างชาตินะครับผมเยอะมากๆนะครับ โอ้โห
ราช
นี่นะครับ
ได้ที่ท่าเรือนี้
ว้าว
N5 Alight Pier 4
คนเวียดนะครับ ว้าว ในสะพานพระปกเกล้านะครับท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติดีใจนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้จะเป็น สาวจีนหรือเปล่านะไทยสุดไทยนะครับ
ใส่ชุดนักเรียนไทย
ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับ สะพานพระปกเกล้านะครับ โอ้เรือปีเตอร์นะครับผม นี่บ่าวชาวต่างชาติยืนนั่งทึ่งนะครับ เห็นตึกเมืองไทยนะครับ ว้าว ตอนนี้
ราชวงศ์
ถึงท่าเรือ
ราชวงศ์
ราชวงศ์นะครับผม
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวัง The pier.
ไอคอนสยาม ชาวจีนนะครับผมใส่ชุดไทยนะครับ ถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม ว้าววิวไอคอนสยามนะครับผม ตึกนะครับ
ท่าเรือต่อไป ไอคอนสยาม ผู้โดยสารที่ต้องการไป ศูนย์การค้าไอคอนสยาม
ว้าว
ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier Icon Siam.
ตอนนี้พากันยืนกันนะครับผมนะใกล้จะถึงไอคอนสยามพากันยืนกัน โอ้โห นี่ถ่ายชาวจีนใส่ เห็นบ่ พากันถ่ายรูปกันยกใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผม
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณา Icon Siam Icon Siam. For passengers alighting here, please stand ระมัดระวัง
ว้า
Mind the gap between the boat and the pier.
สวยมากเลยครับ
เรายังขายไม่เก่งครับ เตรียมคลิปไว้ก็ดีครับ ถ้าเราขายเก่งแล้วอ่ะ ที่เขาแบบขายแบบว่าไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็นะ แบตเหลือ 1% นะครับทุกคน แบตเหลือ 1% นะครับ ขอปิดจบไปที่ไอคอนสยามนะครับ
บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ รับชมคลิปต่อไปเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อ๋อ ใส่เสื้อเดียวกันเลยครับผม ว้าว ขอบคุณครับ